กวาดชัยต่อเนื่อง สาวไทยเหนือกว่าไล่ตบคาซัคสถาน เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม F ทีมไทยพบกับคาซัคสถาน ที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจว ประเทศจีน เมื่อวันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมนี้โค้ชด่วนดนัย ส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด อัชราพรคงยศ จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง วิภาวีสีทอง พิมพิชยากกลำ และปิยนุชแป้นน้อย เซตแรกรูปเกมสูสีทีเดียว สาวไทยเป็นฝ่ายออกนำ สิบต่อเจ็ด จากนั้นเดินหน้าฉีกทำแต้มนำห่าง ยี่สิบต่อสิบสี่ ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบแปด ทำให้ทีมไทยขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตที่สอง ทีมไทยออกมาทำแต้มนำ สี่ต่อศูนย์ จากนั้นยังเดินหน้าทำแต้มทิ้งห่างออกไปเป็น ยี่สิบต่อสิบสอง ก่อนทำห้าแต้มรวดปิดเกม เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ทีมไทยขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เซต เซตสาม ทีมไทยยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นำ เจ็ดต่อสี่ ก่อนรักษาระยะห่างนำไปเป็น สิบเจ็ดต่อเจ็ด และก็ปิดเกมเอาชนะไปได้แบบไม่มีปัญหา ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด คว้าชัยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต สำหรับทีมชาติเวียดนาม หลังจัดหนักจัดเต็มประเดิมนัดแรกอัดเกาหลีเหนือไป สามต่อหนึ่ง เซต ชนิดสบายบือ ทำให้เอเชียแทบสะเทือน วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามแมตช์เดียวทำเกาหลีใต้ร่วง เซอร์ไพรส์เจอทีมชาติไทย เอาไปเอามาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามขึ้นมาเป็น top four ของเอเชียเฉยเลย สำหรับเกาหลีใต้ตั้งเป้าที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศกับโดนเจ้าภาพจีนอัดยับไป ศูนย์ต่อสาม เซตรวด ส่งผลให้เวียดนามแข่งสองชนะสอง รั้งอันดับสองของกลุ่ม E เบียดเกาหลีใต้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนจีนรั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมีสิทธิ์เซอร์ไพรส์ที่จะพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ รองแชมป์กลุ่ม E จะพบกับแชมป์กลุ่ม F ส่วนแชมป์กลุ่ม E คาดว่าจะเป็นจีนอย่างแน่นอน จะพบกับรองแชมป์ของกลุ่ม F สำหรับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่สอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบทีมชาติญี่ปุ่น วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดสถิติพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบทีมชาติญี่ปุ่น ปรากฏว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยเอาชนะไป หนึ่ง ครั้ง ญี่ปุ่นชนะไป สี่ ครั้ง สำหรับแมตช์นี้หนึ่งสิ่งที่ไทยต้องระวังการเผชิญหน้ากับทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้คือ ทีเด็ดในการเสิร์ฟของญี่ปุ่น เนื่องจากการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ ทีมชาติญี่ปุ่นเพิ่งจะจารึกประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เมื่อมิซุกิ ผู้เล่นสตาร์ทีมชาติญี่ปุ่น สร้างความฮือฮาด้วยการเสิร์ฟคนเดียวทั้งเซต ยี่สิบห้า แต้ม เอาชนะทีมคู่แข่งไป ยี่สิบห้าต่อศูนย์ ทำเอาคู่แข่งไม่สามารถเปลี่ยนเสิร์ฟได้เลย ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครทำมาได้ก่อน และนั่นเป็นสิ่งที่ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะต้องเตรียมการรับมือให้ดี นั่นคือหนึ่งในอาวุธทีเด็ดของทีมชาติญี่ปุ่น ลุ้นอีกเพียงนัดเดียวเท่านั้นจะได้รู้รอบรองชนะเลิศจะเจอกับใคร ร่วมเป็นกำลังใจให้นักตบสาวไทยมีชัยเหนือญี่ปุ่นเพื่อเข้าสู่รอบต่อไป ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ